สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาอยู่ หน้างานนะครับกำลังจะเดินไปหน้างานบ้านคุณบิว บรรยากาศนะครับบริเวณบ้านนะครับบริเวณบ้าน ของคุณบิวนะครับที่กำลังสร้างอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามร่มรื่นมากเลยนะครับ ด้านหน้าก็มีสระน้ำนะครับ น้ำใสสะอาดทีเดียวนะครับตรงนี้จะเป็นทางเดินนะครับเดินไปยัง หน้างานนะครับ เดินตามก้น อานนท์ไปนะครับผม ตรงนี้จะเป็นหน้างานนะครับมองเห็นแต่ไกลเลยนะครับเป็นบ้านโมเดิร์น 890,000 บาทนะครับรีบจองคิวสร้างได้เลยนะครับ ราคานี้ถึงสิ้นปีนี้นะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวเฉลียงหน้าบ้านนะครับ 75.5 ตารางเมตรนะครับ ปีหน้าก็มีการปรับราคาขึ้นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็ ถมดินลงไปในคานแล้วนะครับบ่มเสา ขึ้นโครงหลังคานะครับปรับหน้าดิน ข้างในคานอยู่นะครับเพื่อที่จะ เทพื้นเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เสาก็หุ้มเหล็กขออภัยครับเสาก็หุ้มพลาสติกบ่มเสาไว้อยู่นะครับ กว้าง10 เมตรนะครับลึก ประมาณ 6.5 เมตรนะครับ มีการต่อเติมเพิ่มหลังบ้านอีก1 คูณ 4 เมตรนะครับในส่วนของห้องครัวนะครับ คานบ้านก็สูง50นะครับ สูง40นะครับถ้ารวมปูกระเบื้องไปก็50จากพื้นดิน3ขั้นบันไดนะครับ ตรงนี้ก็เมตร50ฝั่งทางนู้น1 เมตรนะครับ เดินดูรอบๆกันนะครับ มาดูจุดที่เพิ่มเติมมานะครับตรงนี้ก็ ต่อเติมมาอีก1 เมตรนะครับจากแปลนเดิมนะครับ1 คูณ 4นะครับ4 ตารางเมตรนะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นด้านหลังของบ้านนะครับ นี่ครับผม มาตรฐานแข็งแรงนะครับเสาหน้า8นะครับเสาใหญ่มากเลยนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้ก็กำลัง ตีแบบนะครับตีแบบเทพื้นอยู่นะครับ เข้าแบบเทพื้นนะครับ ฝั่งตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นหลุมถังแซดนะครับ ภายในตัวบ้านนะครับ แบบนี้เลยนะครับขึ้นโครงหลังคาอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างก็ เข้าแบบเทพื้นอยู่นะครับ ห้องน้ำนะครับห้องน้ำตรงนี้นะครับมีอยู่2ห้องนะครับ ติดกันเลยนะครับห้องน้ำในตัวห้องนอนด้านหน้าแล้วก็ห้องน้ำรวมนะครับ อยู่ติดกับห้องครัวนะครับ โถงอยู่ตรงกลางนะครับฝั่งทางนี้เป็นห้องนอน2ห้องเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ บ้านคุณบิวอำเภอ ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาเดี๋ยวดูความคืบหน้านะครับ รวดเร็วทันใจมากเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็น ช่องของเฉลียงหน้าบ้านนะครับ 1.50 เมตร ตอนนี้1 เมตรนะครับ นี่เป็นม้านั่งนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับทีมงานสวัสดีนะครับ